รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนกล้าทำจริงครับวันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีฮะมีนัดกับท่านกำนันศักดิ์ พงษ์ศักดิ์ จ่าแก้วท่านเป็นคนกล้าอีกคนหนึ่งของประเทศนี้ที่พร้อมเสนอตัวลงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำไมท่านถึงกล้าลงที่สุราษฎร์ธานีท่านมีความพร้อมท่านมีทีมงานท่านมีนโยบายอย่างไรน่าสนใจมากๆไปคุยกับท่านกำนันศักดิ์กันครับ ครับกำนันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคมีโอกาสได้เจอกำนันคนกล้าคนจริงของสุราษฎร์ละเป็นไงฮะกำนันวันนี้พาผมมาล่องเรือที่ไหนอย่างไรเพื่ออะไรครับ
มาดูธรรมชาติ ของอ่าวบ้านดอน
ครับ
ที่ว่าเป็นสมบัติของ จากคนประชาชนคนสุราษฎร์นะ
ครับนี่คืออ่าวบ้านดอน
ใช่ใช่
นี่แถวนี้ก็เรียกบ้านดอน
ใช่
อาชีพที่นี่คือทำอะไรฮะ
อาชีพตอนนี้ทุกอาชีพนะครับในประมงชายฝั่งเนี่ยคือมีทุกอาชีพจะวางอวน
ครับ ครับ
หรือว่าทำเคย
ครับ
หรือว่า วางเบ็ดทุกอย่างหาสัตว์น้ำ
อ่าฮะ
แล้วก็เพาะเลี้ยงหอย
ครับ
หอยนางรมหอยแมงภู่หอยแครงนะ
ครับที่นี่สมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มากเป็น
สิ่งแวดล้อมที่นี่ดีมาก
ใช่ทรัพยากรที่
ผมได้ข่าวแว่วๆมาจากทีมงานที่ search ข้อมูลหาข้อมูลกำนันเนี่ยเขาบอกว่ากำนันรวยเพราะหอยคืออะไรฮะ
ใช่เพราะมันเป็นธรรมชาติให้อ่ะ
อ่าฮะคุณผู้ชมครับคือหลายคนทำอาชีพหลายแบบบางคนทำรับเหมาก่อสร้างบางคนเป็นวิศวกรอย่างที่เคยสัมภาษณ์ในเทปที่ผ่านมาท่านกำนันเขารวยเพราะหอย รวยเพราะหอยนี่คือขายหอยเลี้ยงหอยหรือทำยังไงครับกำนัน
เพาะเลี้ยงหอยแล้วก็
เลี้ยงหอยเนาะ
เพาะเลี้ยงหอยแล้วก็ขายหอย
ครับ ยังไงฮะ
คือพ่อเลี้ยงหอยคือชีวิตอยู่กับทะเลมา
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะไปนั่งคุยกับกำนันอย่างเป็นทางการเลยนะครับว่าชีวิตกำนันคือใครท่านเป็นอะไรทำไมท่านถึงมาอาสาสมัครหรืออาสาตัวเองเข้ามาเป็น ตัวแทนที่จะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านกล้าหาญยังไงท่านพร้อมยังไงท่านมีทีมมากน้อยแค่ไหนเราจะคุยกันให้กระจ่างในวันนี้นะฮะเราไม่ได้บอกนะครับว่ากำนันจะได้หรือไม่ได้แต่เรากำลังจะบอกว่าผู้ชายคนนี้ที่อยู่ข้างผมในเวลานี้เขาเสนอตัวมาเป็นคนแรกๆของสุราษฎร์ธานีที่จะลงอบจ.เสนอตัวเป็นคนแรกๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมกล้ามาทำเรื่องนี้ก็เพราะผมคิดว่า ตอนนี้ผมพยายามชักจูงทุกคนมาแย่งชิงทำความดีกัน
ครับ
เป้าหมายคือประชาชน
อ่าฮะ
ว่าใครกล้าแสดงออกว่ากล้าที่มันจะทำความดีโชว์กัน
ครับ
ให้เห็นว่าผมเนี่ย
อือฮึ
ถือว่าเป็นคนแรกที่กล้าออกมา
ครับ
ถึง 22 เดือนผม
22 เดือนแล้ว
ใช่เพราะว่าคิดได้เลยว่าวันนี้ผมอุทิศทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นตัวเลือกของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
ไม่ว่าตำแหน่งใดๆผมลาออกทุกส่วนและผมมาทำเรื่อง สร้างความดีเพื่อให้ประชาชนเลือก
ครับ 22 เดือนเขาบอกว่า ขยับตัวก่อนเสียตังก่อน
ใช่
กำนันเสียตังมา 22 เดือนไม่ใช่น้อยทำไมมั่นใจอะไรทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมั่นใจขนาดนี้ว่า จะต้องได้หรือต้องเป็นนายกอบจ.สุราษฎร์ธานีให้ได้ฮะ
ใช่ผมในวันนั้นผมคิดว่า เมื่อก่อนเนี่ยการเมืองแบบเก่าๆเขาไม่ต้องทำอะไรเลยเขาอ่านว่าคนเขารู้จักนะและเขาก็เป็นประชาชนใส่เขาแต่วันนี้ผมพยายามชักชวนทุกคนออก
อ่าฮะ
มาแสดงบทบาทของภาวะผู้นำ
ครับ
เพื่อให้ประชาชนดู
อ่าฮะ
ใครดีกว่าใครก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประชาชนที่เลือก
วันนี้กำนันเสนอตัวมา 22 เดือนเพื่อให้คนเลือก
ใช่
คิดว่าคนสุราษฎร์รู้จักกำนันหรือยัง
ผมมั่นใจว่า 85% คนสุราษฎร์น่าจะรู้จักผม
น่าจะรู้จักแล้ว
ครับ ผมทำทุกอย่างนะ
ครับ
ผมรู้ทุกอย่างว่าทุกอย่างมันต้องแบ่งปัน
ครับ
แต่บางส่วนที่ผ่านมาที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นเรื่องการแย่งชิง
ครับ
แต่ผมวันนี้ผมไม่แย่งชิงกับใคร
อือฮึ
ผมแสดงบทบาทว่าวันนี้ผมพร้อมแล้ว
ครับ
พร้อมว่าผมจะเป็นตัวเลือกของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี
พร้อมแล้ว
ครับ
กำนันมั่นใจพร้อมแล้ว
ใช่
22 เดือนพร้อมแล้วอ่ะคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าคนที่จะเสนอตัวมาเป็นตัวแทนของชุมชน จะต้องอย่างแรก ซึ่งจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ จะต้องมีกำลังเงินทองทรัพย์สินพอที่จะดูแลตัวเองได้ตอนนี้กำนันมีเงินทองเพียงพอที่จะดูแลตัวเองและครอบครัวแล้วเหรอครับมากน้อยแค่ไหนถึงอาสามาเป็นตัวแทนชุมชนครับ
ใช่ บางคนคิดว่าเงินทองเป็นเรื่องของการเมืองแต่ผมคิดว่าไม่ใช่
ครับ อือฮึ
ผมคิดว่าวันนี้ผมรวยแล้ว
ครับ
ผมรวยอะไรรู้ไหมผมรวยเพื่อน
ฮะ ครับ
ผมรวยพรรคพวก
อะฮะ
นะครับผมรวยน้ำใจผมมั่นใจว่าตัวผมรวยแล้ว
ครับ
ผมไม่ได้รวยเงินทองหรือทรัพย์สินใดๆผมรวยเพื่อน
อะฮะ รวยเพื่อนตอนนี้พร้อมแบ่งปันแล้ว
ครับ
โอเค รวยเพื่อนอย่างเดียวคงไม่พอกำนันนะฮะ
ใช่ใช่
ผมอยากถามตรงๆเลยนะวันนี้กำนันทำธุรกิจอะไรอยู่บ้างครับ
ผมวันนี้ผมอาชีพที่ว่ามั่นคงก็คือหอยนางรม
เลี้ยงหอยนางรมหนึ่ง
ผมตอนนี้ผมมีหอยนางรมอยู่ประมาณ 370,000 หลอด
ครับ
ปีหนึ่งผมต้องได้มีหอยประมาณ 400,000 ตัว
ครับ
400,000 ตัวตอนนี้ เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยขายหอยนางรมประมาณตัว19 บาท
ครับ
ตอนนี้ผมขายหอยนางรมตัว35 บาทผมมีหอยนางรมปีละ
ครับ
400,000 ตัว
400,000 ตัวเป็นเงินต่อปี
4 3 12 12 ล้านถือว่าอาจ12 ล้านนี่เป็นเบื้องต้นนะ
ครับ
นี่คืออาชีพของผมที่มั่นคง
โอเคหนึ่งมีหอยนางรมมูลค่าต่อปีไม่ต่ำกว่า10 ล้าน
ใช่
ที่ได้แน่ๆ
ใช่
ครับอย่างต่ำ
ใช่
สอง
สองผมเนี่ยมีอาชีพประสบการณ์ในเรื่องการเลี้ยงหอยแครง
ครับ
ผมตั้งแต่เข้ามาสู่การเลี้ยงหอยแครง15 ปีผมไม่เคยขาดทุนแม้แต่ครั้งเดียว
ครับ
ผมจะมีประสบความสำเร็จกับการเลี้ยงหอยเนี่ยตั้งแต่ปีแรกๆเริ่มมา2 ล้าน3 ล้านสุดท้ายเริ่มมาปีครั้งที่3จนมาถึงวันนี้ผมจะมีการขายหอยเนี่ยประมาณปี 20-30 ล้านทุกปีเลย
ประมาณ 20-30 ล้านจากหอยแครงทุกปี
หอยแครง ใช่
ครับเป็นอันดับที่สองสามครับ
ใช่
ทำอะไรอีกฮะ
ผมก็มีอาชีพเป็นเกษตรกร
ครับ
ผมมีท่าทรายนะ
ครับ
ผมมีร้านอาหาร
ครับ
ผู้สาวผมมีหุ้นส่วนในเหมือง
ครับ
ก็ถือว่าทุกอย่างผมพร้อมแล้ว
ครับ
และก็มีธุรกิจนากุ้ง
ครับ
ผมคิดว่าวันนี้ ผมจะมาทำให้เห็นว่าวันนี้ สุราษฎร์ธานีต้องเปลี่ยน
ครับก็คือตอนนี้ พร้อมแล้ว
ครับ
เรื่องเงินเรื่องทองไม่ต้องถามผมว่าผมมีไหมคำตอบคือผมมี
ครับ ครับ
ณเวลานี้คำว่าผมมีผมคง สามารถเอาตัวเองเข้ามาเพื่อช่วยเหลือชุมชนและสังคมได้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
นั่นคือสิ่งที่กำนันคิด คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่กลางทะเลที่ไหนนะฮะ
ในอ่าวบ้านดอน
ในอ่าวบ้านดอนท่านกำนันบอกผมว่าธุรกิจที่เราเห็นนี่คือการเลี้ยง
หอย
หอยมีมูลค่าเป็น
หมื่นล้าน
หมื่นล้าน
ใช่
เป็นหมื่นล้านคือรายได้นี่คือสิ่งที่ทำให้คนสุราษฎร์อยู่ได้
ใช่
และนี่คือสิ่งที่กำนันจะต้องหวงแหนแล้วนี่เขาวิธีการกำนันขออนุญาตข้อมูล เพิ่มเติมนิดหนึ่งวิธีการเลี้ยงหอยคืออะไรเอาสั้นๆเลยฮะ
เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยเลี้ยงปกติ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าว่าหอยแครงเนี่ยเราต้องมีการวัดอุณหภูมิน้ำวัดความเค็มของน้ำเราเอาหลักมาตั้งไว้
ครับ ครับ
ธรรมชาติให้มาเกาะเองโดยธรรมชาติและก็เก็บขาย
แล้วหอยแครงล่ะฮะต้องเอาตัวอ่อนมาจากไหนยังไงหอยแครง
ใช่ต้องซื้อต้องหาซื้อนะต้องหาซื้อมาเลบ้างหรือว่าในอ่าวบ้านดอนบ้าง
อะฮะ ครับ
เป็น อาชีพที่ว่า รัฐได้ประโยชน์ด้วยผมว่าอาชีพนี้ถ้าเข้าสู่ระบบการเสียภาษีจริงๆผมเชื่อได้เลยว่ารัฐจะได้ประโยชน์ประมาณ200 ล้าน ต่อปีแต่ว่าที่ผ่านมารัฐไม่มีการบริหารจัดการ
อือฮึ ครับ ตื่นเต้นมากผมยอมรับว่าผมเป็นคนใต้ที่ไม่เคยเห็น บรรยากาศหรืออะไรแบบนี้เลย
ใช่
นี่คือ พื้นที่ถ้าเหมือน บนพื้นดินก็จะเป็นการแบ่งสรรปันส่วนในการทำมาหากินกัน
ใช่
ตรงนี้เราแบ่งกันยังไงเราทำยังไงให้เราอยู่ร่วมกันได้ครับกำนันครับ
ใช่ ก็เป็นระบบที่ว่า เรามาแบ่งปันเรื่องทรัพยากรโดยไม่ได้มาจาก การไขว่หานะ
ครับ
คือมันเป็นธรรมชาติแล้วเราก็มาขออนุญาตเสียค่าน้ำ
อือฮึ
เสียภาษีให้รัฐ
อือฮึ
แล้วก็มาประกอบอาชีพ
อันนี้เสียภาษีด้วยใช่ไหมครับ
เสียภาษีบนประโยชน์มหาศาลเนี่ยคุดตัวเป็นหมื่นล้านโดยใช้พื้นที่ประมาณ
อืม
50,000 ไร่ที่ใช้ประโยชน์ได้
ครับ โอเคในมุมมองของการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ทางทะเลกำนันน่าจะมีคำตอบทุกอย่างอยู่แล้ว
ครับ
แต่สำหรับผมนะครับผมมองว่านี่คือ Amazing มากๆนี่คือความมหัศจรรย์ของประเทศนี้มากๆของสุราษฎร์ธานีมากๆคุณผู้ชมดูสิครับ
ใช่ใช่
กลางทะเลกว้างขนาดนี้ มีเหล่าพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีมา จับจองพื้นที่กันเพื่อเลี้ยงหอย
ใช่
เป็นรายได้
ใช่
ไม่ต้องไปกระเสือกกระสนออกนอกพื้นที่เลยนี่คือรายได้ของชุมชน
ใช่ ใช่
และก็ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเนี่ยมีโอกาสมา อยากให้กำนันส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวตรงนี้ด้วยจังเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดมีโอกาสมาเนี่ยมันสวยงามมากมันสวยงามจริงๆครับ
นั่นแหละ เมื่อกี้เป็นพื้นที่ที่ผมทำท่องเที่ยวแบบชุมชนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงหอยเนี่ยเขา สามารถเลี้ยงครอบครัวเขาได้อย่างภาคภูมิใจนะเพราะ
ครับ
คือและก็มาต่อยอดเป็นการท่องเที่ยววิถีชีวิต นี่คือขนำน้อยหอยใหญ่
ครับ
ที่มีส่วนร่วมของภาคประชาชนพาชาวบ้านที่ต้องการจุดประสงค์มาตกเบ็ดมาพักตากอากาศ
โอ้โฮมัน
เขาก็พามาเลยนั่น
สุดยอดจริงๆเลยสุดยอด
เขามานอนตกเบ็ดกลางคืนเช้าก็กลับเขาก็มีรายได้เขาวันละสมมติว่าวันละ100ต่อคน
อะฮะ
ถ้าคนมา300ก็ได้3คน
เออได้300 แล้วได้ 300 แล้วกำนันครับก็ได้เห็นวิธีการเลี้ยงหอยได้เห็นบ้านน้อยหอยใหญ่
ใช่ไหม ได้ 300 แล้ว ครับ
ที่กำนันบอกว่ารับแขกได้และยินดีจะรับแขกแล้ว
อืม อืม
วันนี้ตอนนี้พร้อมแล้ว
ครับ
ชมบรรยากาศสวยๆทิ้งท้ายกันไปไปดูประวัติดูชีวิตของกำนันกันดีกว่าครับ
ครับ
ดีใจมากได้มาบ้านกำนัน เป็นกำนันมากี่ปีแล้วครับที่นี่ครับ
ผมเป็นกำนันประมาณ9 ปี
9 ปี
ครับ
9 ปี แล้วก็ ขออนุญาตสืบถึงประวัติคนกล้าคนจริงประจำสัปดาห์นี้นะฮะเรามาอยู่กับท่านกำนันพงศักดิ์ จ่าแก้วกำนันเรียนที่ไหนจบที่ไหนมาและมาเป็นกำนันในสมัยนั้นได้อย่างไรด้วยเหตุผลอะไรครับ
ผมเนี่ย พ่อแม่ลำบากนะ
ครับ
คือเป็นครอบครัวที่ยากจน
ครับ
ผมเกิดมาก็มีปัญหาด้านครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็เลิกกัน
ครับ
ด้วยชีวิตที่ มีปมด้อยแล้วก็ถูกส่งไปอยู่กับคุณยาย
ครับ ครับ
คุณยายก็มีอาชีพย่างปลากระเบนขายเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ชีวิตก็ยากจนนะครับ
ครับ
แต่ต้องเลี้ยงหลานด้วยเลี้ยงหลานสองสามคนจึง
อืม
ถึงเวลาเรียนเนี่ยไม่มีโอกาสจะส่งให้ผมเรียนได้
ครับ
ผมก็ถูกส่งไปเรียนที่ จังหวัดพังงาหรืออำเภอท้ายเหมือง
ครับ ครับท้ายเหมืองพังงาครับ
นะครับ ครับ ไปกว่าญาติเรียน
อือฮึ
สุดท้ายก็เรียนจนถึงป.6 ผมก็ได้ค้างค่าเทอมก็ประมาณ3 เทอม
ครับ
โรงเรียนสมัยนั้นค่าเทอมก็ประมาณ300 กว่าบาท
ครับ
นะครับ ก็ค้างเขา ผมก็มี วันที่ผมต้องไปเรียนต่อเนี่ยผมต้องไปกราบเจ้าของโรงเรียนว่าผมขอให้ผมจบด้วย
ครับ
เขาก็ให้มา ผมก็พาไปเรียนต่อชั้นมัธยมไปสอบเข้าโรงเรียนมัธยมที่อำเภอท้ายเหมืองที่ท้ายเหมืองวิทยา
อืม ครับ
สุดท้ายผมก็ไม่มีคนส่งเสียนะครับในเรื่องการศึกษา
อืม ครับ
ก็ตัดสินใจหันหลังให้โรงเรียน
อืม
ถือว่าสมัยนั้นก็ถือว่าเป็นเณรเกตนะ
ครับ
เป็นเณรเกตเขาเรียกว่าคนไม่มีหัว
ปลายเท้าโอเคครับ
นอนปลายเท้าครับ ก็ไปเรื่อยๆจนมันได้ภรรยาก็พาภรรยามาอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
ก็หยุดเรื่องการเป็นเณรเกตก็กลายเป็นกรรมกรเป็นลูกจ้าง
ครับ ครับ
ผมก็
จากคนที่ ไม่มีโอกาสจะเรียน
อืม
ขาดถึงการศึกษา
อืม
ก็ตัดสินใจไม่ได้เรียนต่อแล้วในเมื่อในสภาพเราไม่พร้อมเราเรียนไม่ได้ก็คือไม่ได้นะฮะ
ใช่ใช่
พยายามแล้วแต่ก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้
ใช่
จนต้องเร่ร่อน
ครับ
นะใช้ขออนุญาตใช้คำว่าเร่ร่อนนะครับคุณผู้ชมครับคือบางที การที่เราได้ฟังคนคนหนึ่งไต่เต้า สู่ความสำเร็จแต่ละคนมีบาดแผลมีการเดินทางที่ไม่เหมือนกัน ผมเพิ่งทราบตอนนี้ครับว่ากำนันเดินทางมาต่อสู้ชีวิตมาขนาดนี้ก็ภูมิใจครับที่มีโอกาสได้นั่งคุยกับกำนันนะฮะถือว่ากำนันประสบในวันนี้แล้วอดีตกำนันมีปัญหามากมาย ผมอยากให้คุณผู้ชมฟังนะครับว่าคนที่มีปัญหาเขาพลิกวิกฤตของปัญหาเขาอย่างไง เรามองด้านที่เขาทำให้เราเป็นครูเราเป็นการพัฒนาตัวเราได้กำนันได้ภรรยาทำไงต่อ
ก็ถือว่าวันนั้น ต้องมาสร้างครอบครัว
ครับ
เพราะมีความรับผิดชอบว่าตัวเองไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้วก็ถือว่าภรรยาเป็นคนที่ เก่งและก็ สู้ชีวิต
ครับ
ผมก็ไปทำงานรับจ้างบ้างไปทำงาน ได้บ้างก็ไม่ได้บ้างนะ
ครับ
ก็มามีอาชีพหนึ่งที่ผมชอบก็คือการ ซาเล้งไปซื้อเศษเหล็ก ตอนไปก็ซื้อหอยแครงไปขายในป่า
อือฮึ
ขากลับก็ซื้อเศษเหล็กกลับมานะ
ครับ
ก็อยู่อย่างนั้นมาจนสุดท้ายเนี่ย ผมก็ สู้ชีวิตมาจนถึง ผมมามีอาชีพเลี้ยงหอย
ครับ
ก็มีแม่ครูหรือญาติผมเนี่ย ก็แม่ครู กู้สหกรณ์ครูให้ผม1.3 ล้าน
อืมครับก็ได้เงินสหกรณ์ครูมาล้านกว่าบาทมาเริ่มลงทุนเลี้ยงหอย
ใช่
แล้วก็ชีวิตก็เลี้ยงหอยมาตลอดเลย
เลี้ยงหอยแต่ผมเนี่ยไปเลี้ยงหอยปีแรกผมก็กำไรประมาณ2 ล้านกว่าบาท
ครับ
มันกลายเป็นนักธุรกิจแล้วเพราะ
อือฮึ
ได้จับเงินล้านแล้ว
ครับ
นะ แล้วปีที่สองก็ไปซื้อหอยมาเลมา
อือฮึ
ก็มาเลี้ยงกำไร2-3 ล้าน
ครับ
ก็ถือว่า
อืม
เริ่มมีวิชาใน
เริ่มเข้มแข็งขึ้นเริ่มเข้มแข็งขึ้น
เริ่มมีวิชาในการเลี้ยง
ครับ
หอยแล้วปีที่สามเนี่ยผมลงทุนประมาณ1.2 ล้าน ผมขายหอยประมาณ43 ล้าน
จาก1.2 ล้านขายได้43 ล้าน
ใช่
สรุปง่ายๆนะฮะกำนันก็คือ เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวมีชีวิตอย่างสมบูรณ์ในวันนี้ได้เพราะการเลี้ยงหอยท่านจะลง สมัคร นายกอบจจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งจริงไม่จริงนะกำนันฮะ
ใช่ครับ
ใช่เนาะ
ใช่
ทำไม
ก็ ผมว่า สุราษฎร์เป็น เมืองหลวงของภาคใต้ตอนบนนะ
ครับ
ผมคิดว่าสุราษฎร์ต้องดีกว่านี้
สุราษฎร์ต้องดีกว่านี้
ใช่ผมเที่ยวมาหลายจังหวัดแล้วผมว่า
ครับ
สุราษฎร์นี้อุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย
ครับ
และผมก็เที่ยวต่างประเทศมาหลายประเทศแล้ว
ครับ
ผมว่าประเทศไทยอุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลก
ครับ
ผมว่าผมมีความภูมิใจนะที่เกิดมาในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
และได้อยู่อาศัยในจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ทำหากินในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับผมคือที่ต้องดีกว่านี้นั่นหมายถึงว่ากำนันมีแผลในใจหรือรู้สึกอึดอัดติดหรือรู้สึกปัญหาอะไรที่กำนันบอกว่าสุราษฎร์ต้องดีกว่านี้ในความหมายของกำนันครับ
ผมมีความรู้สึกว่า สุราษฎร์เดินช้า
ครับ
เดินช้าเพราะว่า เหมือนกับย่ำเท้าอยู่ที่เดียวนะ
ครับ
เหมือนว่าย่ำเท้าอยู่ที่เดียวเพราะ มันทำได้ อย่างเดิมอะทุกครั้งที่ผมเคยเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด
อือฮึ ครับ
เมื่อ15 ปีที่แล้วก็ ทำแบบนี้
อือฮึ
มาวันนี้ก็ยังทำเหมือนเดิมอยู่
อึดอัด
ผมว่า ทำไมต้องเดินตามเส้นนะตามเส้น
ครับ
ของการพัฒนาผมว่ามันต้องทำได้ดีกว่านี้
ครับนั่นคือแนวคิดเลย
ครับ
กำนันมองว่าณวันนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่กำนันเกิด
ครับ
กำนันโตอยู่ที่นี่
ครับ
มองว่าเรามีศักยภาพเรามีความพร้อมเป็นอย่างมากในการที่จะทำให้จังหวัดเรามันดูดีกว่านี้ได้
ใช่
พัฒนาไปไกลกว่านี้ได้
ใช่
แต่ทำไมมันถึงช้ามันย่ำอยู่กับที่ทำไมมันถึงไม่เดินไปไหนเลยเคยถามตัวเองเคยเสาะหาคำตอบเหล่านี้ไหมครับ
มัน สำคัญที่สุดคือผู้นำของเราอะ
ครับ
ถูกขีดให้เดิน
ครับ
แต่ผมคิดว่าสุราษฎร์ตอนนี้ ไม่จำเป็นต้องเดินตามหลังเพื่อน
ครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าโอเคมันที่ในอดีตที่ผ่านมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีอาจจะมีเส้นทางหรือมีการขีดเส้นไว้ ของการบริหารในอดีต
ครับ
ว่าต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ต้องเดินไปแบบนี้ซึ่งกำนันมองว่าเฮ้ยมันออกนอกเส้นได้มันกระโดดข้ามได้มันวิ่งได้เร็วกว่าการเดินได้ไหมมันมีทางออกของมันกำนันเลยเสนอตัวมากำนันเลยวางตัวเองว่า พร้อม กำนันพร้อมที่จะมาเปลี่ยนมันหรือพร้อมที่จะมาทำอะไรกับมันนะครับ
ผมกล้าผมจะพูดว่าพร้อมผมก็ ไม่กล้าจะพูดหรอก
ครับ
เพราะคนที่พร้อมน่ะเขาพร้อมมานานแล้ว
ครับ
แต่ผมเนี่ย
อือฮึ
ผมกล้า
กล้า
ที่ทำสิ่งที่เขาไม่กล้าทำ
ครับ
นะครับ ชีวิตผมเนี่ยเดินมาถึงวันนี้ผมคิดว่า ในเรื่องสาธารณะเนี่ยผมก็มั่นใจว่าผมมีความกล้า
ครับ
และในความแนวคิดของผมอ่ะผมก็คิดว่าผมดำรงชีวิตด้วยความกล้า
ครับ
กล้าทำสิ่งที่บางคนเขาไม่กล้า
ครับ
นะแล้วก็จังหวัดสุราษฎร์เนี่ยต้องใช้ความกล้า
อือฮึ
เพื่อจะนำพาจังหวัดสุราษฎร์ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า นะครับ
ครับ กล้ากำนันบอกกับผมว่ากล้า กล้าแรกของกำนันคืออะไร ที่กำนันคิดจะเปลี่ยนจังหวัดนี้คิดจะทำให้จังหวัดนี้กระโดดก้าวขึ้นไปอย่างรวดเร็วกำนันกล้าแรกที่กำนันอยากจะทำเพื่อจังหวัดสุราษฎร์ธานีคืออะไรฮะ
ผมเนี่ยผมเคยเป็นกำนัน ผมอยู่ในสถาบันครอบครัว
ครับ
ผมเห็นสังคมอ่อนแอ
อือฮึ
ผมเห็นสถาบันครอบครัวอ่อนแอ
ครับ
ในเมื่อเรากล้าคิดว่าเราจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
อือฮึ
เราต้องรู้ว่า บ้านเราเนี่ยขาดอะไรนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าตอนนี้สถาบันครอบครัวของคนบ้านเราเนี่ยกำลังอ่อนแอ
ครับ
ถดถอยเพราะรายได้กับรายจ่ายไม่
อือฮึ
balance กัน
ครับ
นะ
ครับ
นี่เป็นเรื่องจริง
ครับ
ผมคิดว่าถ้าผมมีโอกาสผมจะทำเรื่องสถาบันครอบครัว อย่าง ที่สุดคือเราต้องรู้ให้ได้ว่าสถาบันครอบครัวเราขาดอะไรนะ
ครับ
ขาดอะไร ผมเห็นว่าบางกลุ่มบางก้อนเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องรายรับรายจ่ายของเขา
ครับ
วิธีจะเพิ่มรายรับรายจ่ายของเขาเนี่ยจะเพิ่มรายรับของเขาเนี่ยเราจะเพิ่มวิธีไหน
ครับ
ผมคิดว่าผมจะใช้ แหล่งน้ำทุกแหล่งน้ำของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย
อือฮึ
จะนำน้ำไปสู่เกษตร
ครับ
เพราะผมมั่นใจว่าเกษตรกรของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อือฮึ
95%
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเกษตรกรมีน้ำเนี่ย ผมเชื่อว่า ทุกอย่าง
อือฮึ
ดีขึ้นเพราะน้ำคือชีวิต
ครับ
น้ำคืออาหาร
อือฮึ
น้ำคือรายได้
ครับ
ทุกคนถ้ามีน้ำแล้วผมว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้น
อือฮึ
เหลือจากการใช้จ่าย
อือฮึ
เหลือจากการใช้จ่ายเราก็มาจับจ่ายใช้สอยทำให้เศรษฐกิจของสังคมดีขึ้น
ครับ ครับ
คนสุราษฎร์ต้องคิด
อือฮึ
และก็กล้าทำ
ครับ
นะครับผมคิดว่าคนสุราษฎร์เนี่ย ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในองค์การบริหารส่วนจังหวัด
อือฮึ
โดยผมจะใช้ระบบภาคประชาชนเนี่ย ให้เรียนรู้ว่าคุณขาดอะไรคุณต้องการอะไร
ครับ นอกจากนี้ สองอย่างนี้กำนันอยากเห็นอะไรของการเปลี่ยนแปลงซึ่งอาจจะเป็นนโยบายหรือเป็นแนวคิดที่กำนันอยากเห็นหลังจากที่ถ้าเกิดกำนันได้มีโอกาสเข้าไปบริหารจังหวัดนี้ครับ
อันดับต้นเลยผมจะ สร้างความรักความสามัคคีของคนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
นะครับเพราะ ผมเนี่ยในนามนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
อือฮึครับ
ผมถือว่าวันนี้มันมีการดูแล ภาคประชาชนของเราทั้งท้องถิ่นทั้งท้องที่นะครับ
ครับ
ผมก็คิดว่าตอนนี้ความขัดแย้งระหว่างท้องที่กับท้องถิ่น นะครับกำลังเริ่มการขัดแย้งกันเหมือนลูกเมียน้อยกับเมียหลวง
อือฮึ ครับ ครับ
ผมจึงมีแนวคิดว่าวันนี้ผมจะใช้การระบบการขับเคลื่อนระหว่างท้องถิ่นกับท้องที่ให้เดินควบคู่กัน
ครับ
คือเป้าหมายเดียวกันคือให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยผมคิดได้เลยว่า คนยุโรปเนี่ยที่เขามาเที่ยวเนี่ยเที่ยวสุราษฎร์ถ้าใช้เวลา3 เดือนเนี่ยผมว่าเที่ยวไม่ทั่ว
ครับ
เพราะคนยุโรปเนี่ยเขาต้องการมาดูวิถีชีวิต
อือฮึ
นะครับของคนในประเทศไทย
ครับ
สุราษฎร์เนี่ยวิถีชีวิตของคนในจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยสามารถขายให้คนยุโรปหรือคนต่างประเทศเนี่ยดูได้
ครับ นอกจากนี้การพัฒนาบุคลากรของคนสุราษฎร์ธานีน้องๆเยาวชนที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการนำเสนอหรือรองรับการท่องเที่ยวเนี่ยกำนันอยากเห็นคนเหล่านี้เขาพัฒนาอย่างไรมีแนวคิดไหมว่าถ้าผมเป็นนายกอบจผมจะพัฒนาการศึกษาไปทิศทางไหนอย่างไรเพื่อการท่องเที่ยวครับ
ผมเนี่ย ผม คิดได้เลยว่าผมเนี่ย เด็กๆเสียโอกาสในการศึกษานะครับวันนี้ถ้าผมได้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตามที่ผมนึกนะครับตามที่ผมฝันเนี่ย
ครับ
ผมจะสร้างโรงเรียนอบจ.ให้เป็นการเรียน3ภาษาให้ได้
ครับ
ให้คือต้องให้โรงเรียนอบจ.เนี่ยเป็น ให้โอกาสคนที่ด้อยโอกาสโรงเรียนอบจ.เนี่ยต้องสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดย
อ่าฮะ
1 3ภาษา
ครับ
2 การกีฬาสร้างชาติสร้างบ้านสร้างเมือง
การกีฬา ครับ
นะวันนี้ผม สมัครเสนอตัวมาเป็นตัวเลือกนะครับ
ครับ
เป็นตัวเลือก วันนี้คำตอบอยู่ที่ประชาชน
ครับ
ผมเชื่อว่าการเมืองของสุราษฎร์จะดีขึ้น
อือฮึเกิดจะขอคนสุราษฎร์ได้ อยากจะบอกเขาไงว่า ทำไมต้องเลือกผม ถ้าคุณเลือกผมคุณจะได้อะไรคนแบบไหนเข้าไปเป็นตัวแทนคุณครับ
ชีวิตของผมเนี่ยมาจากเด็กบ้านๆนะครับ
ครับ
ก็เติบโตมาวันนี้ด้วยความกล้าคิดนะครับกล้าทำ
อือฮึ ครับ
ผมมั่นใจเลยว่าผมกล้าคิดกล้าทำวันนี้ที่ผม
ครับ
ใช้โลโก้ผมชัดเจนว่าเข้าใจเข้าถึง เพราะผมมาจาก รากหญ้าจริงๆ
ครับ
ผมเข้าใจเข้าถึง
ครับ
ผมคิดว่า สุราษฎร์จะดีกว่านี้
สุราษฎร์จะดีกว่านี้
ครับ
โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็โชคดีจริงๆครับเป็นเทปแรกที่มีโอกาสได้เข้าสู่ การเลือกตั้งอบจ.การเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างเป็นทางการแม้ว่าจะยังไม่เป็นทางการก็ตามนะครับกำนันศักดิ์ถือว่าเป็นแขกคนแรกของรายการเราที่มาคุยเรื่องการเลือกตั้งอบจ.เราเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเราพยายามทำทุกอย่างให้ทุกคนได้ทราบว่าคนกล้าแต่ละจังหวัดที่เขาเสนอตัวมาเขามีดียังไงดีจริงไม่ดีจริงคุณผู้ชมจะต้องคิดเองตัดสินใจเองว่าเขาเสนอตัวมาแบบนี้มีเงื่อนไขแบบนี้มีนโยบายแบบนี้มีแนวคิดแบบนี้ควรจะเลือกเขาหรือไม่ครับวันนี้ขอบคุณท่านกำนันมากขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ